น้องนำโชค ที่เผด็จศึกน้องมีตังจ้ะน้องมีตังกับรำคาญจ้ะเบิ่งนี้ กวนขนาดนั้นมันเห็นแม่มันเนาะเนาะพี่น้องเบิ้งปุ่นพี่น้องเบิ้ง เอาเบิ้งเอา เอาถึงฤดูผสมพันธุ์เขาแล้วค่ะ พอจากนี้อีกหนึ่งเดือนเด้อค่ะ พอจากนี้อีกหนึ่งเดือนน้องก็สิว่างไข่ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนว่างไข่เด้อค่ะเด้อ ฟังเสียงพี่น้องฟังเสียงหาเบิ่งยากเด้อค่ะเด้อ เขาฤดูผสมพันธุ์เขาแล้วค่ะ นับอีก จากนี้ต่อไปหนึ่งเดือนเด้อค่ะ น้องสิว่าเริ่มวางวางไข่ค่ะเดี๋ยวแม่ตาสิทายเบิ่งตอนน้องวางไข่เด้อค่ะเด้อ นี่ น้องมีตังสิรำคาญเนี่ยค่ะ นำโชคก็สิไล่คือยุมัดมือค่ะ ถึงฤดูเพิ่นนะคะเนาะ ทายให้พี่ให้น้องเบิ่ง เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะน้อง มีตังบ่ยอมเด้อค่ะ มีตังรำคาญนำโชคอะสิเผด็จศึกให้ได้จ้ะ พี่น้องบ่แล้วบ่แล้วเอาน้ำไปเอา เอา เอา น้ำไปเฮี้ยงกันไปคล้องกันไป เบิ่งจ้ะ เบิ่งนำโชคสิเผด็จศึกค่ะขึ้นแล้วพี่น้องเอาเบิ่งเลยค่ะ เห็นบ่ค่ะ เป็นฤดูของเพิ่นเด้อค่ะฤดูผสมพันธุ์เพิ่นค่ะในเดือนเนี่ยค่ะ กรกฎาค่ะพอนับไปอีกกรกฎาสิงหากันยาเพิ่นก็สิเริ่มวางไข่ค่ะ เฮงเฮง ไป น้องเร็ว ไปละไปละ น้ำจนได้ค่ะน้ำโชค